วันนี้ผมก็จะมารีวิวโกโจ ระดับ shiny นะครับผมสี
เหี้ย
เออเออไม่ใช่ระดับ
โกมึงบอกว่าโกโจยีโว่เลยเหรอ
วันนี้ผมก็จะมารีวิวโกโจอีโวสี shiny นะครับผม เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้อาจจะมีชุดสีขาว ด้านนอกเป็นชุดคลุมสีขาวแล้วก็ชุดด้านในเป็นสีดำนะครับ นี่ ปั๊บนิสัยก็จะประมาณนิสัยเป็นนิสัยเพิ่มความเร็วโจมตี แล้วก็ปั๊บ แล้วก็จะมาทำโทจิ โทจิโท โทจิคุง เอฟเฟกต์ก็จะมีคล้ายกับว่าเป็นสายฟ้าสีดำ สีดำสีขาวรอบตัวครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นเหมือนกับพลังไสยเวท ขาวดำ หาได้ครับผมสุ่มได้โอกาสออกเยอะอยู่ หาง่ายๆครับผม เฮ้ย ปั๊บปะมาครับทางนี้ก็มาทำโทจิต่อกัน เดี๋ยวพักกันทำภารกิจรายวันแป๊บนึง เอาเอาด้านง่ายๆหรือด้านยาก
ระดับยากเหรอ
บอหมายถึงว่ามึงสีเอาแบบง่ายๆบอหรือว่ายากหรือด้านหนึ่งอะ
เราแพ้อะไรหมดละ
เอาด้านนี้แหละกูเอาเพชรน้ำ ตัวแบกเนี่ย เสียงพัดลมมันเข่า
มึงก็อัดก่อนแล้วมึงค่อยไปพากย์ทีหลังไอ้ตัว พากย์สดมัน บ่ชัวร์ปานใด
เออผักสดไว้ก่อนถ้ามันดีมันก็จั่งเอาถ้าพัดลมเข้าก็ช่างแม่มัน ช่องคุณภาพต่ำ
เหี้ยเกลียดต้อง
ช่องกูเกรดต่ำอยู่แล้ว เอาอิหยังอะ
มันเขียวๆเหรอ
ช่องกูเกรดต่ำอยู่แล้วมึงสิเอาหยังมาก
เฮ้ยตรงนี้คุณภาพจักหน่อย
คนดู คนดูบ่บ่ค่อยใส่ใจกับคลิปกูอยู่แล้วล่ะ <laughs> วาดภาพลงไป นี่ครับผม โอ้อันนี้อัพถึงขั้นหกชิบหายละ <laughs> กูรีบอัพโหด อันนี้อัพขั้นหกนะครับผมดูไม่ทันก็ ชะลอดูใหม่ก็ได้ครับไม่งั้นก็ดูช่องอื่นก็ได้
ช่องอื่นเขาทำหมดแล้ว
ช่องอื่นเขาทำหมดแล้วช่องผมกว่าจะมาทำได้
เงินไม่พอ
เงินไม่พอ ปัญหาเศรษฐกิจเยอะ หาของหาอะไร เล่นช้า ครับผมอัพไปขั้นที่เจ็ด damage ก็จะอยู่ที่หมื่นสี่พัน อ่า อัพขั้นต่อไปก็จะเป็นการกางอาณาเขตได้แล้ว
Unlimited Void
อืม มันต้องเขากล้องมันต้องเขากล้อง นี่ ปัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อัพขั้นต่อไปก็จะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องบอกหรอกมั้งเนาะ <laughs> ช่องเขาทำหมดแล้วไหม ช่องอื่นเขาทำหมดแล้ว โอ้คลิปคลิปว่าน่าสิลงเพลงประกอบอะว่าน่าสิได้ไปแก้เสียงไหมอะแล้วเอาเอาลงเอาลงจั่งซี้ไปเลย ช่องคุณภาพต่ำอยู่แล้ว บ่เน้นคุณภาพ โอเค ก็ damage ก็ตกอยู่สี่หมื่น ที่จริงอ่ะมันจะตีอยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบสองวิแต่ว่าผมมีนิสัยแบบนิสัยตีเร็ว ก็เลยอยู่ที่แปดวิ อ่าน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  โอ้โห
ครับ
ที่เห็นผมมาอย่างนี้เนี่ยว่ามาทำโทจิทำไมผมมาตีบอสอะไรลงด่านอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่อะไรนะเงินไม่พอ แต่ต้องต้องเรียนหาเงินก่อน ต้องเรียนหาเงินต้องเรียนหาเงินเงินมันไม่พอจริงๆขาดเงินอยู่สองพัน
ลงอินเราไปซุ่มมันดีได้แล้ว
โอ้ยอยากเห็นภารกิจประจำวันไง เข้าใจวะ ลงอิน ก็ได้แล้วแหละลงอินอ่ะ แต่เดี๋ยวคลิปคลิปมันสีเร็วเกินไปนะคลิปคลิปมันสีเร็วเกินไปนะอย่างหน่อยก็ยี่สิบนาทีเนี่ยให้กูได้ลงคลิปช่องกูยี่สิบนาทีเนี่ยสักคลิปหนึ่งเนี่ยเห็นว่าก็ได้อะปกติอยากก๊อปจากช่องอื่นมาเลยเฮ็ดหยอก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 ก็ก๊อปละแต่เพลงเขาเพลงเขาติดลิขสิทธิ์กูยังเอามาลงช่องกูอยู่
โอ้
ติดเหลืองหลายคลิปอยู่
ของวัวกับวินเนอร์ละ
ช่อง YouTube กูติดเหลืองหลายอันอยู่เลยคนบ่ค่อยเบิ่งเนาะบ่ค่อยปั่นมันบ่มีอารมณ์ปั่นขี้คร้าน
อ่าเดี๋ยวบอสฮะ
ฮะ
What
<laughs>
แม่ก่อน
ด่านห้าไม่ใช่เหรอแล้วบอสบอสออกมาไงวะชิบหายแล้วกูต้องว่ากูต้องลงตัวซอยเดี๋ยวกูลงตัวกันหลังให้
เดี๋ยวเวฟหา
โอเคตอนนี้เราก็ทำการแบบไปฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องตัดบางส่วนออกไปบ้างโอเคฟาร์มตังค์แป๊บซื้อไม่ออกไม่ออกมาครับผมจังหวะนี้ทำโทจิตัวที่เราจะมาทำการสังเวยให้โทจิเป็นใครไม่ได้เลยชื่อว่าอะไรนะ
โจโก
โจโกะนี่เราเราก็ทำการอีโวโจโกะเลยครับผมจังหวะนี้
เราจะต้องไปหาโทษที
แล้วก็ไปฆ่าโทจิโจโกะนี่อีโวไว้ยากครับง่ายๆง่ายๆอีโวมาแล้วสังเวยไงวะ
กดอยู่นอนเนี่ย
ตัวไหน
เลือกเป็นเขียว sacrifice
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยาอยานี่ครับ
เนี่ย
เราก็ทำการอัดไปเลย
ไป จัดการโทษที
โทจิพ่อหนุ่มหุ่นในฝันชายหลายคนเฮ้ยเฮ้ยมาลงเป็นบูนะลงคนเดียวมันเหงา
เดี๋ยวคนละเซิร์ฟ
ลงคนเดียวมันเหงามันต้องมีมูลงนะ จังหวะนี้ผมก็จะทำการตัดคลิปไปจังหวะที่เราทำการ เซตยอโทจิเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปไม่ดีขี้เกียจตัด นี่บอสโทจิก็ออกมาแล้วครับผม แตก ไป ว่าหนารอด ทุ่ม ทุ่มทุ่ม ทุ่ม เรียบร้อยได้มาแล้ว เสร็จละ เดี๋ยวป้อนอาหารให้ จัดเต็มครับ จัดเต็มครับ โอเคแล้วคลิปหน้าผมว่าเดี๋ยวจะพามาทำการ อัพโทจิ ดันโทจิ ให้เวลตันเลย เออลงดีๆลงดีๆปุ๊บ เออ ผมว่าน่าจะไม่ได้ทำคลิปไอสอนทำตัวอะไรหรอกมั้ง ช่องอื่นเขาทำหมดแล้วเลย มันไม่เหลือให้ทำแล้วอะ ช่องอื่นเขาทำแล้วเหลือแค่แบบ ทำตัวละครรอไว้รอไอ้ซูคุนะมาอัปเดตหน้ามา เผื่อมีตัวให้ทำนะถ้าทำทันเขานะ แต่ไม่น่าทันหรอกดูทรงแล้ว โอเคคลิปนี้ผมว่าน่าจะมีประมาณเท่านี้แหละเพราะว่า ถ้าจะให้ไปอีโวโทจิต่อมันคงจะ ไม่ไหว <laughs> ดาวผมหมดแล้ว ผมเอาไปทำโกโจกับ ผมเอาไปทำโกโจหมดแล้วแล้วก็ไปทำไอ ตัวมาอีโวตัวมาเอาโทจิอะ ผมหมดแล้ว เฮ้ย ไม่แพงครับไม่แพงครับ ไม่แพงเลย แต่มันไม่มีตังค์ โอเคคลิปนี้ผมว่าน่าจะมีประมาณเท่านี้แหละก็ น่าจะมีอะไรแล้วนะคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้แหละ และคลิปหน้าก็น่าจะเป็น ทำแมปอื่นนั่นแหละ แบบนี้มันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว มันไม่มีมันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ถ้าบอกว่าไปหาอะไรนะ ไปหาแบบอีนิดใช่ไหม
อีกิฟอีกิฟ
อีกิฟเออไปหาอีกิฟกับ เสาหลักเพลิงมันก็
เรนโกคุ
โดนัทมันก็มัน มันก็ไม่ไหวอ่ะงั้นผมมันลงไปแปดสิบตามันยังไม่ได้เลยเนี่ยมันจะเก้าสิบตาแล้วอ่ะ
ร้อย ร้อยห้าสิบ
เอาร้อยห้าสิบตาแล้วเออมันลงไปร้อยห้าสิบตาแล้วมันยังไม่ได้เลยนะ อีกิฟอ่ะร้อยห้าสิบตาโอกาสศูนย์จุดนี้
ศูนย์จุดเจ็ดห้า
ศูนย์จุดเจ็ดห้าไม่ออกให้
บางคนแปดร้อยกิ
มันต้องเป็นแบบมันต้องเป็นแบบคนมีวาสนา คนมีวาสนาจริงๆนะอีกิฟ ส่วนเรนโกคุก็ไม่น่าจะต่างกันหรอกเอาตรงๆนะผมว่าไปสุ่มไอ โจโจโกะมาเล่นน่าจะดีกว่าเยอะเลย ไม่ต้องเอาให้เรนโกคุหรอกสุ่มโจโกะมาเล่นดีกว่าไปเล่นอินฟินิกอะหาเพชรมาเอาโกโจดีกว่า ถ้าขยันก็ค่อยไปทำ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้ งั้นผมว่าน่าจะจบคลิปไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปผมขี้เกียจตัดต่อ ผมไม่ตัดต่อหรอกขี้เกียจตัดต่อ ขอให้ถึงหวยนะครับผมวันนี้